สบายดีครับสวัสดีครับเต็ง
มื่อนี้มันมาแล้วล่ะ
มาแล้วละมันเนี่ย
เออจะมีคนมาส่งค่ารถเมียบ้านอยู่
เออ
ฮะ
ไว้จะมาต้องว่าปอดมึงหัน
มาส่งแม่
ผมกับผมไม่
มือขึ้นกับว่าใดเด้อมือขึ้นได้300
มึงก็เบิ่งเอาหน้ามึงแน่
เออแม่นอยู่ดอก
ดูเบียร์บ่ได้บ่ได้จักบาท
เอาทางนี้
กูนั่งไปเลย60 บาทเท่าไหร่วะ ว้าได้เดี๋ยว60 บาท
เมื่อ ใดจักบาทก็300ชูอีเบียร์บ่ได้
300
เออ
บ่ได้จักบาท
จังไงคนบางอย่างหลายเนาะ
แม่หล่อน ช่วงนี้ เดี๋ยว
คนมืดฟ้ามัวดินมาเนาะ
ช่วงนี้แม่หล่อนเครื่องสุดเลยบ่ได้
แม่หล่นกำลังสมเชียง
เรื่องสุด
ว่าก่อนจังได
โอ้ รู้ยังล่ะ อันรถคือแลนลีนะวะ
มันไง
ย่างตลาดรู้ให้มันก่อนยังไม่จะเสียหายเลย
มึงว่านางไก่คนละเบียร์คือเขาว่าแท้ กูอิ่มเหรอ
เขาอิ่มอยู่แล้วพอ
ไม่กินก็โดนแล้ว
กินมาสั่น
อุ้ย
นี่หอมมังกร
ก็เลยงูก็ขึ้นหัว
ฮะ
ไปแล้วก็งูมัน
ทอดปลาว่านมาก่อน
มังกรนี่มันคืออะไรอ่ะ
เน่าอ่ะ เจ๊หดกวง
เท่าไหร่ยังติ๊กต็อกอ่ะ
เง่าขอกวนนะครับขอกวนครับ
บอกหอดพญานาคขอละลุ่นน้ำลำประสานขออย่าละตกน้ำผมว่าเป็นเราสียางไปเบิ่งป้าแม่
ขอกวง
ป้าได้เราเยี่ยมยาง
มือขึ้นเออก็ลืมบอกจะฟัง
โอ้ย
ไอ้ก็ตกหลุมมีลีมันเป็นคอนเทนต์ที่มันนะมันตกหลุมข้างหลังข่อยไหม
คือจะกันกักจริง
บ่มันขึ้นหลุมหน่อยๆนึงเจ้าของบังขาข่อยแน่มันนะ
แดน
เออ
มันสั่นมันค้ำเดียงบ่รอกันตกหลุม
นี่ก่อน
หัวสักไปทั้งนี้เบื่อไปวันเป็นยัง
เข้าไปไหน
ตกหลุม
เฮ้ยคอนเทนต์
เช็คซาวประมาณทุ่มกว่า
บ่แม่นคอนเทนต์มันนะ
มาที่ดี
เป็นนั่นอีหลี
แล้วเงียบ เสียง
รอผู้
รอสัญญาณผู้แมนเหมือนวัดบางปิง
แม่ เป็นหอดจักกลุ่มมัน
โมโหละ
เงียบเสียงรอสัญญาณ
บ่เกิน6 ทุ่มหรอ เอาเบียร์ขาวเอาเบียร์
โดยประมาณนี่เขามีพ่อมีขึ้นแล้ว
เออ
แล้วยังเขาไปเสียของเขาหลายๆ
มันก็บ่ไปนั่งพุ่น
มันอยากนั่งน้ำเจ้า
เกิดเป็นนอใหม่มันมักแห่มักซิ่ง
ท่าน
มันขาดความอบอุ่น
กินเลย
ง่าย
ซื้อน้ำมากินแน่น้ำเปล่าแล้ว
น้ำเปล่าบ่
อืม กูสิยับไปมึงนั่งน้ำ
อีนี่มันก็ยับมาก
ก็ละ
แม่น้ำเปล่าสีขวดแม่น้ำเปล่าสีขวด
เย็นบ่เปีย
ว่าที่ถามให้แล้วไม่ล่ำก่อนบ่ฮู้ว่า
บ่มีบ่มี
อ๋อเล่นเหมือนนั่นบางเปี้ยงเลยตัวนี้
เลือก กะ
แจ้ง
อาจารย์ให้แจ้ง
คันมาลักษณะนี้แจ้ง
เช็คเศร้าสามร้อยเด้อ
ฮะ
เราลองมัน
ผู้ใด
ว่าสิขึ้นไปเซ็กเจ้านักดนตรีลงเบิดแล้วบอกมาเซ็กให้จะเข้าเนี่ยก็บ่ขึ้นไป
ลองเพลงเอมี่
เอามันไปแต่ ถามมัน
เมื่อเขาบอกให้เช็คข้าวถึงไปลองทั้งอีก
ถามแอดมินก็ถามเลยอยู่บัดว่าสามคน
เอาก็บ่ลองก็ได้เด้ล่ะ
ขอบคุณแซ่บๆมาก
ไปลองภาคอีสานหุ่น
ไม่ได้ลองแล้ว
มึงลองผู้เดียวเด้อจันเด้
เพราะว่า
บ๊ายบาย
ต้องให้เช็คข้าวไปสองเพลง เออ เมื่อเขาให้เช็คแล้วเป็นสายอยู่คือบลอง
แล้วก็
อันนี้ว่ามันเซ็กเด้ยาย
จะเป็นคอรัดเมลอน
ซ้อม
ซ้อมไปซ้อมไปแรงก็จะลอง
เออ
อุ้ยเสียงบ่มีแล้ว
บ่มันสิได้ร้องเลย
ต้องสอบดอกเข้ามืออาชีพอยู่แล้ว
แล้วก็จะเป็นคอรัดเมลอน
โอเค
เอ้ยวาดฝันมีงานแต่งให้ลงตัว
เอา
หัวรอกันเนาะ
นี่ว่าไอ้แก้มร้องเถอะ ก็ใจผู้เฒ่าไปร้องเพลงนี่
จักแล้ว
เออสั่นหมอลำมา
แก้มก็นั่นเถา
เอ้ยมีไหม
ไป
เอ็มมีล่าเอาไป
ว่าไปไหน
แม่โดมอย่าเพิ่งมากินของแม่โดม
นมแตกละมั้ง
เลยว่าเมื่อบานเถอะฉันโพสตรงว่าล่ำอยู่หมดขึ้น
ว้ายเจ้าของ
กล้าไปหาของ
เขาจะล่าลงเขาจะมาถึงได้
เอาที่เสียใจเหรอ
แถวนี้ก็เจ้าเฮ็ดคือกันเนาะอั่นสิเล่นหมอลำ
ปฏิลาเติมเลย
เฮ้ย
แต่ดูก่อนมีอะไร
บางทีเขาเลย
ปฏิสัมพันธ์
เราผสมพันธุ์ง้อยบาทเด็กสิ
โอ้ย
โอ้ยอย่าให้แก้มร้อง
ออกเบิดแล้ว
ซื้อ
ง่วงน่ะมันออกเบิดแล้ว
เดี๋ยวมันจะไปเกี่ยวหยางง้อเนาะ
ไปทางเขาไปเกี่ยว
เออนั่นละหมอก็เพียงเจ้าอยู่แม่
โอ้ยมันออกอีกเด้อ
บอก
เออใจสาว
แก้มมึงจะลองมันจะได้แก้ม
โอ้แสดงว่าเล่นคอนเสิร์ตเลยตัวนี้
เอาจากกระจะฟังรถ
บอล่ำบอล่ำนี่ห่วย
มาตรงนั่งด่วน
เดี๋ยวจะมุ่งเลย
สนมันเขาบอก ให้อัน
ยังไม่ตาม
เจ้าแล้วเจ้าล่าแล้ว
เฮ้ยคือว่าตีสิ
ไปนั่งรอตีหนึ่งนี่มัน
มึงสิมาตีตีอย่างเขา
นี่มั่งมัน
วัดโกกกากไงทำได้ก็ยังเหลือตีสามหนึ่ง
เออ
เขาลองเรียนไม่รอแล้ว
อืม
จ้า ถามเลยจ้า
มันก็มีผู้สร้างเขาก็หลาย
ถึง6 ทุ่มมันไหนเสื้อกูนี่นะ
เออ
กูให้ปลาเนี่ยเหรอ
มากินเขา
เอาหานี่เร็ว
เบิดบัตรขนาดละเนี่ย
อุ้ยพ่อวัดนี้ดีนะ
กูไปมาแล้ว
ไปรู้หรือยัง
ดูแล้ว
เสียใจมึง ท่านเล่าดอก
ว่าเราดอกไอ้นะคะของยางรอดียังนี่
เตะปากเขากระไดจ้า
เอาเลยมา เพิ่นเจียวจีบมาให้แล้วเพิ่นเจียวจีบมาให้แล้ว
มาแล้วเอ้ยมันจะใช่อยู่นี่แหละนะจกจก
แม่นแท้จกแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ หยอกหยอกหยอกสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้ใดวางหมดใช่ไหม ใส่เลย
กินข้าวโต๊ะกันได้กินข้าว
ใช้หนามให้ใช้หนาม
แม่นแท้เอานั่งนั่งไงเพิ่นนั่งนั่งเลย เอาน้ำแจกผู้เฒ่าโอ้อันเอื้อยเอื้อไอ้แม่เอา
เออ
จ้า บ่ทันมาเหรอบ่ทันมา
ผู้ใด ผู้ใด
ผู้ใดลูกจ้าบ่
5:30 6 โมงเหรอครับ
ดีครับประกันครับ ขั้วมันบอกให้พ่อไปขยับรถถอยหลัง
ผู้ใด
ขั้วรถขั้ว
ผู้ใด
นะ
ผู้ใด
ไม่ขั้ว
กูจะไปตบมัน
ปาด
กูไปกูด่าก่อนเลย
แก้วนี่ครับ
จ้าจ้า
มา
สวัสดีครับ
พากันไปตลาด
ตบอย่างเดียวเลยวะ
เออ
ไม่สนว่าลูกใครด้วย
อันไหนค่ะ
มาโตขันมาเสร็จเลย เป็นโรงพยาบาลแต่กับแฟนบ่
ถามท่าน
ขอบคุณหลายๆค่ะ
นอน
หาสปอนเซอร์บ้าน
นี่หลาย
โตมาเสร็จเลย
ขอบคุณต้อนรับครับ
บังบันแล้วผม แม่กินเบิด
ลูกชายมาหอด
ปืน
ยังไม่เจอกันเลยมาเนี่ยมานั่งกินข้าวก่อน
เกิดขึ้นเลย
มันฝรั่ง
จ้าว่ากันไปตลาดไปซื้อกับ
มันฝรั่ง ฝรั่ง
สวัสดีจ้า
เอาคืออยู่คือฝรั่งอยู่
เบียร์มึงเห็นหงบ่เบียร์คุยบ่คือ
กำลังจะไปแล้ว
พ่อแม่มันหนาวมันหนาวมันแตกเลย
มันตึงแง่แม่มันตึงแง่
เหนือมันเป็น
จะพวกเลยนะ
เนี่ยแต่ว่าไปถามไม่โดม
ขอบคุณมาลัยที่วัดบาง
ไปถามหาไปถามไม่โดมถามหาเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเอามาให้พนะ
ไปถาม
แม่โดม
เออไปถามแม่โดมกับ
สิฟังผู้ใด
แม่โดม
<laughs>
เข้ามาใต้ได้ไหมเด้อ
พี่น้องเอ้ย
พี่คะแม่ดมอยู่ไหนคะ
เออเอาพอกันคลิปต่อไปครับ